เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการตั้งนะครับLogic by Open Buy Setting นะครับ ในส่วนของการใช้ 2 Timeframe ประยุกต์การใช้ 2 Timeframe นะครับใน Indicator ตัวเดียวกัน นะครับ ทีนี้เราเลือก Logic Open Buy Setting นะครับอ่ะในที่นี้ผมยกตัวอย่าง MACD นะอ่ะสมมุติว่า MACD เนี่ยนะครับ ผมก็ตั้ง Day 1 12 26 9 Close นะครับ แล้วก็ Cross up the main กับ Signal Line มันก็มีให้เลือก 4 โหมดนะครับ อันนี้อ่ะผมมองว่า อ่ะ MACD เนี่ยนะครับ ถ้าใน time frame วันตัดขึ้นกันเนี่ย มันก็คงยังอยู่ในภาวะ bull นะครับ ไม่สนว่าอยู่ใต้เส้นศูนย์หรือเหนือเส้นศูนย์นะครับอ่ะอันนี้ day 1นะครับ ทีนี้นะครับ MACD อีก time frame หนึ่งที่ผมจะใช้นะครับอ่ะผมก็อาจจะใช้ time frame ที่เล็กกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นอ่ะ H2 ก็ได้ นะครับ แล้วก็ใช้ค่า 12 26 9 เหมือนกัน นะครับก็คือใช้กราฟ 2 ชั่วโมงเลย ไม่มีใครเล่น ไม่ค่อยมีใครดูนะครับ cross up นะครับผมก็จะใช้cross up the zero line นะครับ ก็หมายถึงว่าถ้า time frame ใหญ่ มันตัดกันขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเฝ้า time frame เล็กนะครับ ถ้ามันยังเหนือเส้นศูนย์อีกนะครับส่งสัญญาณ bull ใน time frame ที่เล็กกว่า เราก็จะเริ่มซื้อตรงนั้นก็ได้นะครับ นี่คือการใช้2 time frame ถ้าคุณอยากใช้คุณก็กดตรงนี้นะครับ ก็คือ เห็นไหมฮะMACD นะครับ บนกับล่างนะฮะ เห็นไหมฮะคุณใช้หลาย time frame ได้นะครับ โดยเฉพาะตัวเดียวกัน ถ้าคนละตัวคุณใช้แถวบนอย่างเดียวก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเดียวกันคุณใช้2 time frame ได้ หรือจะเป็น 2 ค่าก็ได้นะครับ นี่ก็คือนะครับใช้ MACD 2 time frame นะครับเห็นไหมก็ขึ้น MACD ตัวนี้ MACD ตัวนี้นะครับ ก็ day 1 อันหนึ่ง H2 อันหนึ่ง
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ